สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์มาถึงที่นี่เลย ใครเอามาขายเราก็ไม่ทราบนะคะ
ไม่เกินอาจจะไม่เกิน
หรือว่าใครเอามาส่ง
ทายไหมเอาไหมพ่อ
สองพันห้า
ตัวนี้ผมว่าสี่พันนะ
อืม
ถูกต้องถูกจริง
มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ผมก็ว่าอันนี้น่าจะสี่พัน
ราคาน้ำมันแพง
อ่าแม่นแล้ว
อันอันนี้
เหมือนอยู่กกอกเลยนะคะ
อันนี้ห้าร้อยพ่อนี่
ค่าน้ำมัน
เอฟซี
อันนี้ห้าร้อย
กกอก
อันนี้อันนี้แถม
ห้าร้อย
ไม่ไม่
ซื้อเฟอร์นิเจอร์แถมเจ้าตัวนี้ไปด้วย
อยากรู้ไหมว่าอันนี้เท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่พ่อนี่
เดี๋ยว
เอาไหม
อ่า
พ่อ
ที่ที่กินกาแฟเนี่ย
ฮะ
ดูดิ
อันนี้ถ้าแบบคุยแบบกันเองนะคะ
เอาแบบไหนแบบ
อ่า
ไม่เกินสองพัน
กันเอง โอ้ยแม่เอ้ยค่าน้ำมันรถเขาก็บ่ได้แล้ว
ไม่ เพราะว่ายายซื้อที่บ้านอ่ะ มันประมาณนี้
ที่บ้านยาย
บ้านยายนะพศไหนแล้วคะ
มันเท่ากันเอง
เออ
สมัยเพิ่นเพิ่นเป็นเจ้าของร้านขาย
นานแล้ว
ฝนมา
เฟอร์นิเจอร์ไม่รู้ว่า
เอายายสมอน
ไม่
กี่ปีมาแล้ว
บอกว่าสองพัน
ถ้าแพงสุดไม่เกินสองพันห้าอ่า
ไม่เกินสองพันห้า
ใช่
อีแม่เท่าไหร่แม่
สี่พันห้า
สี่พันห้านะเหมือนผมเลย
ไม่ถึงแม่ไม่ถึง
ทำไม
ผมว่า
พี่เสือ
จะไม่ถึง
สี่พัน
พี่เสือ
อันนี้พัน
แม่
เอาสามพัน
ห้า
เคยซื้ออยู่
ห้าแล้วกัน
อีพ่อพันห้า
เคยซื้อแต่มันคนละนี่
พันห้าเอาเลยพ่อ
พี่เสือว่าสามพันห้าลูกจิมว่าสี่พันถูก
เชื่อ
โอ้โห
ไหม
อืม
มีการ
ไม่เกินสองพันห้า
เดาราคากัน
แต่ถ้าสองพัน
แอนคิดว่าเท่าไหร่
แล้ว
ละรีบรีบหามลงเลยลุงจิม
แอนว่าเท่าไหร่เนี่ยหลังเนี้ยโต๊ะตัวเนี้ย
อันนี้ไม้
ลุงจิม
ฮะ
ก้ามปู
สองพันนะหามลงไปเลย
นี่แหละ
ฮะนี่บอก
กะว่า
สามพัน
ผมเคยซื้อเมื่อประมาณสิบปีนะสามพันห้า
อืม
หลักสามพันแน่
อันนี้นะพ่ออาทาย
อืม
ชุดกาแฟ
ตัวนี้อ่ะ
อืม
เก้าอี้สี่ตัว โต๊ะหนึ่ง
อันนี้หก
อยู่บ้านยายน่ะเห็นไหมสวยไหม
ตัว เท่าไหร่พ่อ
เป็นโต๊ะกินข้าว
เดี๋ยวอยู่บ้านยายอ่ะ
อันนี้อันนี้สักสามพันห้า
อันนี้โต๊ะกินข้าว
โต๊ะโต๊ะกินข้าว
เท่าไหร่พ่อ
อยากเอาไปไว้ที่บ้านจัง
สามพันห้า
โอ
ชุดนี้เหรอ
สามพันห้าอยู่กินกับยาขาตู
้
ฮะ
ฮะ สามพันห้ากินอยู่กับย่าขาดตัว
อืม
แม่พูดถึงค่าดองนะแม่
อันนี้
อ้าวหนูก็พูดเพราะว่าหนูมีลูกชาย
สำรวจอะไรมันมีอะไรสำรวจ
สามพัน
อ๋อ
เขามาขายของไม่มีอะไรสำรวจหรอก
ห้า กินกับยาขาดโต
เออนิกกี้มา
นิกกี้ก็อยาก
อันนี้ห้าร้อยนี่
สำรวจเนาะเพราะว่า
นิก
ห้าร้อย
เขามาขายของด้วยนิกกี้
นิกกี้จะ
ห้าร้อยเอาไหมนี่
นิกกี้ก็อยากได้ลุงจิ๊บนิกกี้อยากได้
อยากได้หรือว่าไงนี่
นิกกี้อย่าบอกว่าพ่อพ่อจ๋าซื้อให้แน่
จมูกดำแล้ว
อืม
ซื้อให้แน่
อันนี้ผมตีไปเลยนะพ่อ
เจ้าของก็นู่น
อ่า
เออ
ตัวนี้สามพันนะ
เจ้าของก็ไปไหว้ขอพร
เจ้าเจ้าของไปไหว้ขอ
พ่อ
ส่วนเราก็มาเดาราคาเขาอยู่
พร
รอเจ้าของก่อน
ตอนนี้รอเจ้าของอยู่นะคะว่าจะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้สองพันห้าอ่ะ
เมื่อคืนนี้นะฝนตกหนักนะจะเห็นว่า
พ่อ แม่เท่าไหร่ดิ
หืม
มีร่องรอยของน้ำ
แม่
เท่าไหร่
คือถูกแค่
เท่าไหร่
อันนี้เด้อ
อีแม่เข้ามา มา มา
อันนี้ไม้ไม้อันนี้
มาเล่นหน่อย
เต็นท์นั้นแล้วก็
ไม้อันนี้
ไม่เล่นไม่เล่น
เก็บลง
มาแม่ไป
นี่ไม้อันนี้
ไม้ดูเหรอ
นี่ไม้
ไม้อะไรอ่ะไม้ประดู่เหรอ
หนูว่าไม้ประดู่นะ
ให้ให้อีแม่ทายอ่ะ
มาดูเออแมนเนื้ออ่อน
เท่าไหร่แม่
ไม้
ก็ขอ
มา
ประดู่
เจ้าของมาก่อนเจ้าของ
เท่าไหร่
อันนี้เหรอคะ
ไปไหว้ก่อน
มาดู
อ่าทาย
ที่สูงสุดว่าประมาณสักห้าสี่พันสูงสุด
โอ้โหอีแม่ตีสี่พัน
โอ้สี่พันเลย
อืมเพราะว่าไม้ประดู่อย่างดีนะเนี่ย
ผมตีสองพัน พอดูวันนี้แม่
โอ้เดี๋ยวเรารอลุ้น
ใช่ค่ะ
เนี่ยมันหอม
นะคะ
มันติด
ค่ะ
ผู้ดี
มันกลิ่นมาด้วยติดจมูกด้วยมีไม้ประดู่
นี่ค่ะมีน้ำค้างเนาะเพราะว่าเจอพายุ
ไม่ใช่ติด ติดเออกิน
แค่สเล็ก
นะคะ
เอาอีพ่ออันนี้เท่าไหร่พ่อ
ทำให้พื้นที่มีน้ำขัง
อันนี้เท่าไหร่
รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นแอ่งเนาะ
ไม้ประดู่แต่ว่ามันก็ติดไอ้ติดมอกมันเนาะ
อันนี้จะแพงหน่อย
เนาะ เออโอ้โหดูเสือดูเสือโอ้โหดูเสือ
อันนี้ตีไปแล้วผมตีสองพัน
ดูนี่คือเบื้องหลัง
พันรีบ
ลิฟต์
อ้าว
ยกเลย
นะฮะนี่นะฮะ
อีแม่ข้างบนเหรอเท่าไหร่
อ่ะเสือนอนอีกเนาะเสือนอนอีกนอนนอนนอนเลยเหยียดขา
โต๊ะข้างบนเหรอคะ
แม่
เหยียดขาเลย
อยู่ที่ประมาณสักหกพันค่ะ
เหยียดเหยียด
เอ้ยจะตามทำไมเนี่ย
เหยียด <laughs>
ดูนะมีคนมาแอบถ่ายพี่เสืออยู่ข้างหลัง
หกตัวนะคะ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ตัวแล้วก็พร้อมด้วย
ฮะ อ๋อเมียเรื่องบ่
ผมว่าน่าจะ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ
อ๋อเพิ่งจะถ่ายคลิปเนอะโอเคโอเค แป๊บเดียวแป๊บ
ห้า
มันเนี้ย
เดียว
ห้าพัน
จ้า
ห้าพันก็โอเคค่ะ
เออ
อันนี้ห้าร้อยครับนะ
เอสอาร์กิน
อ้าว
ข้าวแล้ว
อะไรลูก
เอสอาร์
เอสอาร์เอามา
มาแล
น้องอยากกิ้น
วนิกกี้บอกกินด้วยมัมมัมด้วย
ป้อนเลย
อ้าวจะกินกับเอสอาร์
มัมมัมด้วย
ไปเอ
แล้ว
เออ
สอาร์พาไปให้หน่อย
เออไปแล้วนะคะนิกกี้จะไล่เอสอาร์แล้วจะกินข้าวที่จาน
แบบลุงกินเลยนะลุงกินสองคาบแล้วปลากระป๋องน่ะ
ไปกินอะไรลุงจิม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาพาไปสั่งกับข้าว
โอ
สั่งมาเผื่อหนูด้วยนะ
้
อันนี้ไม่มักยมบ่เลย
ย <laughs> นิกกี้วิ่งตามแล้วนิกกี้วิ่งตาม เอ๊ะทำไมเรามองไปที่ร้านเราทำไมมันหลงเหลงหลงเหลงเนาะ
อ่านไล่แล้วบอกเขาส่งมาแล้วบอกน้องเปรี้ยวส่งว่ามีชื่อใครบ้าง
เนาะ ร้านเรามันหลงเหลงหลงเหลงเลยอ่ะ
ลงเหลงยังไง
ก็คือเต็นท์มันหายไป
เออ
อ๋อเต้นหายไปไปกับพายุป่ะ
ส่งอะไรเบื้องในเด้อไล่กลุ่มนะพี่น้องแมวเอ้ย
ไปกับพายุ
เต็นท์สีขาวนะฝั่งขวา
อุ้ย อุ้ยเต็นท์แอดชิดก็หักแล้วน่ะ
นะฝั่งขวาของร้านแอนนะฮะตอนนี้หายไปแล้วนะฮะไปกับแรงลมพายุเมื่อคืนนี้นั่นเอง
แม่นบอก อืม เออ แม่ เต็นท์แอดชิดหักบ่นั่น
มันไม่ได้หักขา มันหลุด
อ๋อขาหลุดขาหลุด
ขามันหลุดเฉยๆ
อ๋อ
ถ้าเอาขาใส่มันก็ขึ้นปกติ
นะคะ
อ่าตอนนี้
รอเจ้าของอยู่
พ่อค้ายังขาย
พ่อค้า
พ่อ
เอ้ย
ยังยังว่าอยู่
ยังขอขอพร
ยังว่าอยู่นะคะพ่อ
ขอพรอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะได้รู้แล้วนะว่าราคาเท่าไหร่
พ่อฟื้นก็อยากได้ลูกๆค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะ เจ้าของมาแล้วนะคะ
เขาตีราคาให้แล้วเด้อพ่อค้า
เอาพ่อค้าเขาตีราคาแย่งกันตีแล้วค่ะ
ไม่ดูไม่ดู
ไม้ดูเหรอคะอ๋อ
ไม่ดูไม่ดู
ไม้ดูนะคะ
ประดูทอง
ไม้ดูทอง
อ่ะเสือเสือถามคำถามที่เรา
หกพันหากับสี่พันหาพี่
อันนี้เท่าไหร่
หกพันห้า
เดากัน
ตัวบนหกห้าตัวล่างสี่ห้า
นานแม่เปาทายถูก
ตัวนี้ตัวนี้เป็นไม้ประดูเด้อ
อันนี้อันนี้เด้
แม่แม่
อันนี้ไม้ซ้ำสา
แม่ออฟทายถูกนะโต๊ะ
แม่ออฟทายถูก
สามพันห้า
นั่น
โอ้สามพัน
เฮ้ย
สามพัน
ห้า
สามพันห้าใครทาย
ห้า สามพันห้า
เฮ้ย เฮ้ย
เสือพาไปนี่
ไม่สับสายสามพันห้า
ฮะ
เสือทายถูกไง
เสือทายถูก
แอนสามพันใช่ไหมเออ
ใช่ใช่
ยายสองพันห้า
พี่เสือบอกสามพันห้า
ยายบอกว่าสองพันห้า
ยายสมรบอกสองพันห้า
โอ้โห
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 ทายถูก โอ้โหแม่นเลยเสือแม่น
ลุงจิม
มาแล้วช็อตเด็ดมาแล้ว
เลย ลูกจิม
มีคนทายถูกมีคนทายถูก
มีคนทายถูก
แม่ออฟอันนี้แม่ออฟทายถูก
แม่ออฟทายถูกตัวนี้
สี่พัน
โอ้โหแม่ทำไมแม่นอย่างนี้
แม่ออฟ สี่พันห้า
เออ
เท่าไหร่นะ
สี่พันห้า
สี่พันห้า
โอ้โห
อันนี้เท่าไหร่อันนี้
ดีใจกับคนที่ทายถูกนะฮะ
สี่ห้า
เราให้ฟรีหรือเปล่า
ไว้
ไปก็ทายอันนี้ถูกด้วยสามพันห้า
อันนี้สี่ห้าดิ
เสือทายตัวนี้สามพันห้า
สาม
อันนี้สี่ห้าอันนั้นสามพันห้า
มันมีสอง
อันนี้หกพันห้า
อ๋
อ๋อ
อันนี้สี่พันห้า
อ
มันมีสองราคา
นี่แม่บอกว่านี่นะสี่พันนี่ อันนี้แม่บอกว่าสี่พันห้านี่
สี่พันห้า
สวยเนาะ
อืมแม่ออฟทายถูก
ไม่ดู
แล้วอันนี้เท่าไหร่คะ
ไม้ดูไม้ดู
สี่พันห้า
สี่พันห้าแม่ออฟ
อันนี้ก็สี่พันห้าโอ้โหทำไมถูก
นั่นไหม
ไม้ดูนะฮะไม้ประดู
กว่าอันนั้นแม่ว่าหกพันนะข้างบนน่ะ
เออ
เนียนแล้ว
ตัวบนหกพันห้า
ตีไปแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นขายถูกหมดเลย
ทั้งบนหกพันห้า
มีคนซื้อแล้วเหรอครับ
เอามาขาย
ยังค่ะ
ไม่ค่ะยัง
มาขาย
อ๋อมาขาย
ไม่มีคนซื้อค่ะ
ข้างบนแม่บอกว่าหกพันบอกกับลุงจิม
มาขายกำลัง กำลังมาเดาราคากันอยู่
แต่ว่าอันนี้หนูว่าสี่พันห้า
ประกันมาเดาราคากัน
พี่แอนจัดสักชุดดิ
ลุงจิม
อะอ๋อ
จัดไปแบบนี้
คุณเน่งสังเกตอะไรไหมว่าอะไรปลิวไป
เออ
อ้าว
แล้วอ่ะ
ผมเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี่เอง
เออคุณเน่งมันไปแล้วค่ะ
ตกลงตกลงมีอันไหนของถูกไหมแม่
โหแรงมากเมื่อคืน
โอ
ถูก
ต้องซื้อแบ้บนี้มันจะไม่ปลิว
มันไปแล้วค่ะ
เออใช่ใช่
ซื้อแบบนี้ไม่ปลิว
ไม่ใช
ไม่ปลิว
่ พูดถึงว่าที่ที่
อันนี้
เต็นท์
ลบล่มอ่ะ
สี่พันห้าเธอก็คงให้
ไว้ว่ากันทีหลัง
อืม
เอานี้ไปก่อน
ต่อได้อยู่ถ้าอยากจะเอา
โอ้ไม่ละค่ะเสือเสือซื้อให้เลยครับผม
อ่ามีเบอร์โทรไหมพ่อค้า เผื่อเผื่อลังเลแล้วตัดสินใจแล้วก็จะได้อ่าเบอร์โทรครับ
อืม
อ่ะ
เบอร์โทร
พี่เน่งมีลำใช่ไหม
ดีนะท่านใดที่สนใจ
เปลี่ยนใจ กลับไปให้
โทรนะคะ
นี่นะคะแม่ออฟก็ทายถูกนะคะ เอฟ ซี นะคะ
ช่อง Mayday Story นะผม
นี่นะคะ
เพิ่นขายเพิ่นเช่าบ้านอยู่สกลเนาะ
เช้านี้มี
นี่นะคะ
โต๊ะ
เพิ่นก็รับมาขาย
ก็พอนั่งนะ
งานไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้มาขายนะผม
ค่ะ อันนี้นะเป็นก็เป็นร่องรอย
อ๋อ
เดาถูกกันทุกคน
ของ
มาขายถึงที่เลย
เลย
เต็นท์นะคะ
นี่นะคะ
ขอขอพรว่าไงเมื่อกี้นี่ขอให้ยังไง
ข้างบนก็หกหกพันห้าเนาะ
ขอให้ขายดีๆบ่
ไม่ครับ
ค้าขายธุรกิจ
คะ
เท่าไหร่นะราคา
ซื้อลอตเตอรี่น้ำเพิ่นแน่
อันนี้แม่ว่าหกพันด้านบนแต่ว่าเพื่อนบอกว่าหกพันห้านะคะ
เบอร์
อืม
เออ ก็บวกเข้าไป อันนี้บอกว่าสี่พันห้าอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
แต่แม่ออฟถ่ายนี่แม่นมาก แม่ออฟบอกว่าสี่พันห้า
รู้ไหมว่าแม่เป็นอะไรมา
เป็นอะไรมา
แม่ก็เคยเป็นคนที่แบบซื้อของพวกนี้แล้วก็เป็น
อ๋
อ๋อ
คน
อเปิดเลยทายถูก
ก็เลยรู้หน่อย
โอ้เผยแล้วอาชีพ
เก่งนะอีแม่เป๊ะๆหมดเลย
<laughs> ไม่ออฟ ไม่ออฟผมถามหน่อยเมื่อวานเนี่ย
คะ
เห็นว่าได้รับข่าวดีที่สุดในโลก
โอ้ ได้รับข่าวดีได้ไฟที่บ้านไร่ภูหลวงเหมือนของคุณลุงนี่แหละ
อ่า ได้ไฟที่บ้าน อ่า อ๋อเหมือนกันเลย
ไปลงหม้อแปลงนี่แหละ
ครับ
อืม
เห็นแล้วดีใจเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าปกติใช้แบบว่าโซลาร์เซลล์ก็จะลำบากหน่อย ทีเนี้ยมีหม้อลงเนี่ย โอ้โห สบายเลยทีนี้
โอ้ดีใจสุดๆ เขาบอกว่าเอาแอร์มาลงได้เลย คุณป้า
แม่
แอร์ด้วย
แม่แม่มีหม้อลงแล้วแม่มีกระทะยังแม่
หืกระทะแบบไหนคะ
<laughs>
แม่ยังไม่รู้อีก
มุกมุกแม่อะโอเคแม่ทายถูกนะ
ก็เขาติดเขาจะติดตั้งเสร็จวันไหน เสร็จไปแล้วบอก
เสร็จแล้วค่ะเมื่อวานแป๊บเดียวคนมาประมาณยี่สิบคน
โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะเอฟ
ยี่สิบคนเลย
ซี นะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มาลงอ่ะ
นี่ เอฟ ซี
โอ้ทำของลุงเนี่ยยังแค่ประมาณห้าคนเองนะ
ของแม่มายี่สิบคนแล้วแม่ก็ซื้อกับข้าวไปเลี้ยงเขา
โอ
โอ
อ๋
้
้
อ
เขาก็ดีใจแม่ก็ดีใจเพราะว่าขอมาเป็นปีแล้วค่ะ
ครับ หอหลวงเหรอครับ
ใช่ค่ะมันจะมีงบประมาณเขาอยู่
อ๋อ
เจอกันใหม่คลิปหน้า เอฟ ซีนะฝากผลิตภัณฑ์
มันจะมีงบประมาณ ช่วงเดือนไหน ถ้าสมมติว่าเรามีกระท่อมไม้ไผ่ก็จะไม่ผ่านรอบแรกที่คุณแม่ขอไป
อืม
แล้วคราวนี้แม่มีบ้านนกดาวเขาก็เลยมาดูแล้วก็มีห้องน้ำเขาก็เลยให้ผ่าน
ครับครับ
อืม
ดีใจกับคุณแม่ด้วย
ดีใจกับแม่ออฟด้วยนะคะ
จ้าดีใจต่อไปถ้าเรามีกิจกรรมอะไรเราก็จะได้ใช้ไฟ
ใช่ใช่
อืม
อืม
แล้วก็ผมว่าพวกคนก็มันก็ดีขึ้นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
มันมีไฟมี
อืม โอเคค่ะ